รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันในรูปแบบของการใช้แอปพลิเคชันนะครับ หลายคนคงจะเคยใช้ Google Earth นะครับ เพื่อหาข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่า พิพิธภัณฑ์ หรือว่าสถานที่ที่เราเข้าไม่ถึงนะครับ ที่เป็น เหวเป็นอะไรที่เกิดอุบัติเหตุต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเครื่องบินตกอย่างเงี้ยในเหวในหุบเหว ในเขาหรือว่าในที่ลึกนะครับ ก็เข้าไปดูใน Google Earth นะครับ หรือว่า Google Street View นะครับ เราก็จะเห็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น หรือว่าตัวไหนที่เขาไปถ่ายแล้ว หรือว่าภาพถ่ายที่มันเป็นอดีตที่เราอยากดู อย่างเงี้ยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนอะไร ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ว่า Google Earth เขาจะ รีเซ็ตนะครับ คือการ ถ่ายแผนที่ใหม่นะครับ ที่จะ อัปเดตให้มันเป็นปัจจุบันที่สุดนะครับ แล้วแต่พื้นที่นั้น จะเป็นพื้นที่ที่สำคัญหรือไม่นะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วในพื้นที่ที่อยู่นอกเมืองใหญ่ๆ ก็จะยังเป็น ภาพถ่ายเดิมนะครับ ที่เขาไปทำไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ในเมืองก็จะมีการเปลี่ยนใหม่เรื่อยๆนะ เท่าที่สังเกตนะครับ เข้าไปดู เพราะว่ามันมีการ เปลี่ยน อย่างสมมติอาคารที่เขากำลังสร้าง แต่ก่อนนั้นคือเราเห็นใน Google Earth ว่ากำลังสร้าง แต่ปัจจุบันเราเข้าไปดูมันเป็นอาคารที่เสร็จแล้วอะไรเงี้ย อันนั้นก็คือเขาจะอัปเดต แต่ไม่รู้ว่าเกณฑ์การอัปเดตมากมันเร็วช้าแค่ไหนนะครับ มันก็มีประโยชน์ต่อเรานะครับ โอเค เราเคยใช้ Google Earth ที่ดาวน์โหลด แอปนะครับ มาลงที่เครื่อง ซึ่งมันหนักเครื่องเราใช่ไหมเมื่อก่อนถึงจะใช้งานได้นะครับ อันนั้นก็คือมันเป็นซอฟต์แวร์เก่าก็คือ อินเทอร์เน็ตเก่า เอออินเทอร์เน็ตช้า เราถึงได้โหลดซอฟต์แวร์มาไว้ที่เครื่องเพื่อที่จะ ช่วย ซอฟต์แวร์ตัวนั้นเข้าอินเทอร์เน็ต ที่มันช้าเนี่ย เราก็สามารถดูแผนที่โลกหรือว่า Google Earth ดูพื้นที่ต่างๆได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเน็ตมันเร็วแล้ว เขาก็เลยไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลด Google Earth มาไว้ที่คอมเรานะครับ เราก็สามารถไปเปิด Google Earth ในเว็บไซต์ แล้วก็สามารถยอมรับใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่ง คุณสมบัติมัน จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้ให้ดูนะครับ สำหรับคนที่ต้องการนำ มุมมองใหม่ๆนะครับ ที่จะเอาไปนำเสนอหรือว่าเอาไปประกอบการ พรีเซนต์หรือว่าเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือว่าในการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า Google Earth ปัจจุบันนี้มันใช้งานดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปชมกันเลยครับ โอเคนะครับ เราก็มาดูนะครับว่า Google Earth นะครับ ปัจจุบันมันทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆที่เพิ่มเติมเข้ามามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ไปที่ Google Chrome นะครับ ก่อนหน้านี้เราจะต้องติดตั้งโปรแกรม Google Earth นะครับ ไว้ในเครื่อง แต่ว่าปัจจุบันนะครับ เราไม่ต้องติดตั้งก็สามารถใช้งานได้นะครับ พิมพ์ค้นหา Google Earth ตามปกติเลยนะครับ อ่า แล้วก็เรียกขึ้นมานะครับ ก็จะมี Google Earth แบบนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ มันจะมีปุ่มใช้งานนะครับ ด้านล่างหนึ่งปุ่ม แล้วก็ด้านบนอีกหนึ่งปุ่ม เราก็คลิกตรงไหนก็ได้นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ อยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตของท่านนะครับ ว่ามันช้าหรือเร็ว ถ้าช้าก็จะโหลดข้อมูลเครื่องมือต่างๆมาช้านะครับ แต่ถ้าเร็วมันก็จะโหลดมาแบบนี้นะครับ เร็วเปิดไปใช้งานได้เลยนะครับ อ่า เรามาดูเครื่องมือนะครับ ด้านด้านข้างซ้ายมือก่อนนะครับ ขีดสามขีดนี้นะครับ มันก็คือเกี่ยวกับรายละเอียดของผู้ใช้งานนะครับ ถ้าเราล็อกอินเข้าระบบมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือค้นหานะครับ สถานที่ที่เราต้องการค้นหา เราพิมพ์ไปได้เลยว่าเราต้องการไปที่ไหนนะ พิมพ์ชื่อตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดค้นหานะครับ มันก็จะไปตามที่เราค้นหานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมิวเซียมนะครับ พอเรากดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งชาติ ในโคเปน ของเดนมาร์กนะครับ อันนี้มันเป็น ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเขาตั้งค่าสำเร็จรูปไว้ที่ ที่ใดที่หนึ่งหรือเปล่านะ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นมิวเซียมนะครับ มิวเซียมในแต่ละประเทศ ใช่ จริงๆด้วยเนี่ย มันจะแรนดอมมาให้นะครับ อันนี้เขาไม่ได้กำหนดว่าเป็นที่ไหน อ่า ดูอันต่อไป อืม อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสำหรับโครง โครง โครงการใหม่นะ สร้างงานนำเสนอนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น Creator นะครับ เขาไปที่ไหน อยากสร้างโครงการนะครับ เกี่ยวกับการนำเที่ยวนี่แหละมั้ง นี่ เห็นไหม ถ้ากดสร้างปุ๊บก็จะเป็นของคนคนคนนั้นไปเลยนะครับ เขาก็ไปถ่ายแล้วก็เอามาลงนะ อ่า ลำดับต่อไป อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบแผนที่นะ ตามที่เราต้องการที่จะเลือกใช้แบบไหนนะครับ มันก็จะมีให้เลือกแบบสะอาด ไม่แสดงขอบเขต ป้ายกำกับสถานที่ต่างๆ หรือถนน การสำรวจขอบเขต ป้ายกำกับสถานที่นะครับ อันนี้ทุกอย่าง ถ้าเราเลือกอันนี้ปุ๊บ มันก็จะแสดงทุกอย่างตามที่เขากำหนดนะครับ นี่ เปิดสิ่งปลูกสร้าง สาม ดี นะครับ สามมิติ ก็คือเราจะมองในแนว แนวลึกตื้น หนาบางได้นะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบ สาม ดี เปิดภาพเมฆแบบเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้มันจะมีเมฆนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล่าสุดเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบวนซ้ำ อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เปิดเส้น เปิดเส้นตารางกริด ลองจิจูด ละติจูด อันนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่ต้องเปิดนะครับ แล้วถ้าเกิดเราสนใจที่จะเปิดใช้งานก็มาเลือกเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบพื้นราบธรรมดานะครับ ที่สามารถวัดระยะทางได้นะครับ เราอยากรู้ว่าจุดนี้มาจุดนี้มันระยะทางเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถวัดได้ มันก็จะโชว์เนี่ยระยะทางข้างบนให้ดูนะครับ อ่า มีพื้นที่ให้ด้วยนะครับ ถ้าวาดเป็นรูปสามเหลี่ยม มันก็จะคำนวณพื้นที่ภายในพื้นที่นี้มาให้ดูนะครับ แล้วก็ความยาวเท่าไหร่ กี่เมตร กี่กิโลเมตรนะครับ โอเค สำหรับเครื่องมือฝั่งซ้ายนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คร่าวๆตามนี้นะครับ สำหรับใครที่ต้องการเจาะลึกก็ลองไปเปิดดูนะครับ เพิ่มเติมได้ ส่วนฝั่งขวามือนะครับ ด้านล่างก็จะมีบวกและลบนะครับ ก็คือการซูมเข้าซูมออกนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเข็มทิศนะครับ ส่วนอันนี้เป็น สาม ดี นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิด สาม ดี ให้ดูนะครับ สาม ดี ก็จะเป็นมันจะหมุนรอบนะครับ วัตถุ วัตถุที่เราต้องการค้นหานะครับ เห็นไหมครับ มันจะเห็นส่วนลึกส่วนโค้งส่วนเว้าของพื้นที่นะครับ อันนี้แหละที่เรียกว่า สาม ดี นะครับ เราต้องการซูมเข้าซูมออกให้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ เราก็กด สาม ดี ใหม่ มันก็จะหมุนนะครับเป็นวงกลม นะครับโอเคเครื่องมือต่อไปนะครับก็จะเป็นรูปคนนะครับ รูปคนนี้คือสัญลักษณ์ว่า พื้นที่ไหนที่ไปทำ Street View ไว้เรียบร้อยนะครับเราสามารถ ลากรูปคนนะครับไปลงพื้นที่ Street View ได้นะครับเราก็จะเห็นพื้นที่นั้นๆ เป็นภาพเสมือนจริงภาพจริงเลยแหละนะครับแต่ว่าเป็นภาพ ถ่ายไว้ เขาจะถ่ายไว้สมมุติว่า เขาจะมีการอัปเดตแล้วแต่พื้นที่นะครับ ถ้าสมมติว่าพื้นที่มันสำคัญมันเปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วนะครับก็อัปเดตภายในหนึ่งปีหกเดือนก็แล้วแต่นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะ พื้นที่ที่เป็นในเมืองใหญ่ๆเขาจะอัปเดตเร็วมากนะ เนี่ยเราเราลองลากคนไปวางดูนะครับ ตามพื้นที่ทึบๆมันก็จะเห็นพื้นที่จริงนะครับนี่แบบนี้ Street View จะมีแบบ Creator เป็นคนสร้างก็มีนะครับ หรือว่าทาง Google เป็นคนสร้างก็มีนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ส่วนบุคคลนะอันนี้น่าจะเป็นคน Creator เป็นเป็นคนสร้างนะครับอ่าใช่จริงๆด้วยนี่ไง มันจะมีชื่อบอกนะว่าใครเป็นคนทำ ภาพ พาโนรามา แบบสามมิติให้ดูนะครับ นี่เจ้าของก็คือคนนี้นะครับ โอเคถ้าสมมติว่าเราจะดูพื้นที่อื่นๆแบบเจาะจง แบบเจาะจงเราก็ ใส่ชื่อค้นหาตรงนี้นะครับ เรากดค้นหาได้เลย มันจะพาเราไปพื้นที่นั้นๆนะที่เราค้นหานะครับ นี่ เราค้นหาน้ำตกวังตะไคร้ แล้วก็ เรารู้แล้วว่าพื้นที่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็เอาคนลงไปดูก่อน ประโยชน์ของมันคือสมมติว่าใครจะไปทำธุระหรือว่าไปเที่ยว ในสถานที่นั้นๆนะครับ มันจะทำให้เราเห็นมุมมองนะครับ เบื้องต้นว่าเราจะวางแผน กับสถานที่นั้นๆอย่างไรบ้างเช่น มันมีที่พักไหม มันมีโรงแรม มีธนาคารมีร้านอาหาร มีห้องพักมีที่เที่ยวเป็นยังไงบ้างเราควรจะเตรียมอะไรไปบ้างนะครับในการไปเที่ยวนะครับนี่คือประโยชน์ของมันคือเราสามารถวางแผน ให้มันรัดกุมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ระยะทางอย่างเงี้ยเราจะฟิกเวลาไว้ว่าเราจะต้องเดินทางไปที่นั่นที่นั่นที่นั่น ต่อจากที่นี่แล้วไปที่นู่นใช้เวลาเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือการคำนวณเส้นทางไว้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็สามารถ ไปท่องเที่ยวแบบไม่เสียเวลานะครับก็คือไปสถานที่ที่เราต้องการระบุไว้ แล้วก็ต่อเนื่องไปจน จบการท่องเที่ยวจบทริปตรงตามเวลาเป๊ะเลยนะครับ ก็คือเวลาไม่เกิน เห็นไหมครับ มันก็จะพาเราไปที่สถานที่นั้นๆ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยเราก็จะรู้ว่าเออสถานที่มีที่พัก อ่า แบบนี้เราจะเตรียมอะไรไปบ้าง ภาพนี้อาจจะเป็นภาพที่เขาถ่ายไว้นานแล้วนะครับ แต่ว่าเราพอจะระบุได้ว่าเราควรจะเตรียมอะไรไปใช่ไหมครับ นี่ โอเค เราลองไปที่อื่นบ้างนะครับ แถบ แถบสีแบบนี้นะครับ มันจะเข้าดูแบบ Street View ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสีฟ้าเข้มๆแบบนี้ มันเข้าดูแบบ Street View ได้นะ เราลองเอาลงไปในพื้นที่แบบนี้นะ มันจะเด้งกลับนะ มันจะเข้าดูไม่ได้ มันไปก็จริงนะ แต่ว่ามันจะไปในรูปแบบของภาพของพื้นที่ส่วนบุคคล อ่า ไม่ใช่ของ Google นะครับ ไม่ใช่ของ Google Earth นะครับ พื้นที่ของ อ่า Creator เป็นคนถ่ายไว้นะครับ อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวลองไปที่อื่น ที่อื่นอีกที่มันไม่สามารถ มันไม่มีแถบทึบๆแบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหม ลงไปตรงจุดนี้นะ จุดนี้มันเป็น มันจะมีภาพขึ้นมาให้อีกไหม อ่า แสดงว่า พื้นที่ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าสมมติว่า Google Earth เขาไปทำ ไปถ่ายไว้แล้วนะครับ มันก็สามารถนำขึ้นมาโชว์ได้เลย พื้นที่ที่เรานำลงไป อืม มันไม่ได้ไปตามที่เราบอกนี่หว่า มันไปพื้นที่ใกล้เคียงแทน อ่ะ ลองอีก อีกอันหนึ่งสุดท้ายตรงนี้นะ อืม มันจะไปพื้นที่ของ Creator ถ่ายมาแล้วนะ นี่ มันจะไม่ได้ไปตรง ตรงทาง Google เขาถ่ายมานะ แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยก็มี Google Earth มาถ่ายไว้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เดี๋ยวเราจะให้ดู แนวปกติ กลับมาปกติก่อน เฟิบ เห็นไหมมันจะหมุนเป็นสามมิติให้เรานะครับ ให้เรารู้ว่าพื้นที่นั้นๆมันอยู่ตรงไหน น้ำตกนางรอง มันอยู่ใกล้กับเขื่อนขุนด่านปราการชล นี่ครับ เราอยากรู้ว่าระยะทางมันไกลไหม แล้วก็มาที่ที่ตรงนี้ วัดจากขุนด่านปราการชลมาเด้อ ต้องมาตามถนนที่เขามีให้อะนะ ชึบ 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 โอ้สามกิโล ประมาณสามกิโลไม่ไกลเอง เนี่ย มาจากขุนด่านปราการชลปุ๊บก็มาตรงน้ำตกได้เลย วังตะไคร้เหมือนกันอ๋อไม่ไกลเท่าไหร่นะ ถ้ามาวังตะไคร้ก็ประมาณสี่ สี่ถึงห้ากิโล โอเค เนี่ยมันจะมีประโยชน์ตรงตรงเนี้ย เวลาเราวางแผน จุดไหนที่เราไม่ได้วางแผนไว้ในพื้นที่การท่องเที่ยวนะ เราก็สามารถลากแผนที่วัดระยะได้เลย ฟาบ อ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าพื้นที่ไหนที่เขาทำ Street View ไว้นะครับ ที่เราจะสามารถดูภาพ ดูภาพแบบเสมือนจริงได้เลยนะครับ อ่ะ เราก็เอาคนเนี่ย ตัวคนเนี่ย ลากออกมานะครับ เห็นไหม มันจะมีจุดจุดสีฟ้าเข้ม จุดฟ้าฟ้าเข้มตรงไหนเต็มไปหมดเนี่ย ยิ่งเข้มเท่าไหร่ยิ่งมีการทำ Street View แบบละเอียดนะครับ มันจะมีจางๆลางๆอยู่ก็อาจจะทำเฉพาะพื้นที่ถนนนะ แต่ถ้าเกิดทึบๆแบบนี้ มันทำเป็นทุกซอยทุกตึกทุกถนนทุกเส้นทางเลยนะ อ่ะลองเราลองสุ่มดูตรงนี้นะ ใจกลางกรุงเทพมหานคร ฟืบ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเอกชนแน่นอน มันไม่ใช่ของ Google นะครับ ถ้าแบบนี้ก็คือเป็น มีคนถ่ายแล้วก็อัพลงไว้นะ สมมติว่าเราจะไป สวนสาธารณะอ่ะ สีเขียวเนี่ยน่าจะใช่สวนสาธารณะ ก็ลากลงไปเลยครับ ฟึบ วางลงไปพื้นที่สีเขียว ถ้ามันไม่ค้นมาให้แบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือเป็นจุดที่เขาไม่ได้ถ่ายไว้นะ อ่า วางไหมตรงนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะ มันจะไม่เลือกขึ้นมาให้ อ่า ลองสังเกตนะครับ ถ้าเราซูมมาใกล้ๆ เราจะเห็นว่าเขาไม่ได้ถ่ายทุกจุดนะ คุณผู้ชมนี่ เขาจะถ่ายเฉพาะพื้นที่ถนนเห็นไหม เราเอาวางตรง จุดฟ้าเข้มเท่านั้นมันถึงจะเห็น นะเฟิบ นี่ นี่เราก็จะรู้เลยว่าสถานที่ที่เราจะไปมันเป็นที่ไหน ซอยอะไร มีตึกอะไรอยู่ข้างๆบ้าง นะ นี่ประโยชน์ของมัน เราจะคลิกไปตามถนนก็ได้อ้าวคุณผู้ชมดูอันนี้ นี่คือสายไฟนะครับ นี่ สายไฟแล้วก็สายสื่อสารอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เป็นข่าว ดังไปทั่วโลกนะครับ นี่ <laughs> ปัจจุบันน่าจะเอาลงถนน เอ๊ะ ลง ใต้พื้นดินไปบางส่วนแล้วล่ะนะครับ ในเขตพื้นที่ เจริญเจริญนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ มี ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ Google Earth มาให้คุณผู้ชมได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ อ่า จุดนี้ก็จะเป็นจุด ปุ่มสุดท้ายเป็นจุดที่เราอยู่ปัจจุบันนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราคลิกปุ๊บ มันก็จะพามายังจุดที่เรานั่งอยู่นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่นี่ก่อนใครเมื่อเราอัปโหลดขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ